สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว ปิ่นโตหรือว่าใครจะเรียกว่าชั้นหรือว่าใครจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะแต่ผมเรียกว่าชั้นไปวัด อืม ชั้นไปวัดราคาประหยัดครับก็รีวิวอีกเช่นเคยนะ ก็ทำงานมามือเลอะนิดหน่อยครับ ก็ถามว่าทำไม ผมเลือก ก็คลิปของผมนะ จะเป็นลำโพงจะเป็นของใช้ที่ว่าราคาเนี่ยครับประหยัดก็ผมได้มาไม่เกินร้อยครับเก้าสิบบาทแล้วแต่พี่ๆจะเลือกนะนี่ครับดูกัน แพ็กเกจจิ้งเป็นไงบ้างกล่องเป็นยังไงบ้าง นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ ผมเลือกเป็นชั้นสี สีออกเทาๆนะสีออกเทาๆมันจะมีให้เลือกอยู่กี่สีมาดูกันครับ หนึ่งสีชมพูหนึ่งสีออกจาก ม่วงม่วงนิดนึงออกจากแล้วก็ออกจากด้านด้านเทาๆนะ ตอนนี้ครับ จะเป็นเนื้องาน แล้วแต่ใครจะเลือกใช้ที่ว่าราคาประหยัดนะครับแต่ของผมเนี่ยครับ ทุกคลิปส่วนมากจะเป็นราคาประหยัดทั้งหมดเลยนะครับอืม มามาแกะดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บครับ ออกมาครับมีแค่นี้นะดูกันปึ๊บ นี่ครับอุ้ย สวยเนาะ สวยนะผมว่าปุ๊บเปิดออกมาครับ เนื้องานมาดูกันครับ เนื้องานกองแก๊งไหมล่ะครับแกะปุ๊บ ปุ๊บ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง นี่ นี่ครับ ถ้าเราเลือกเป็น สองชั้นมันจะถูกกว่านี้ครับ แต่ของผมเนี่ยครับผมจะเลือกเป็นสี่ชั้น พอสี่ชั้นปุ๊บนะครับราคามันจะตึงออกนิดหน่อย นี่นะครับเนื้องานพลาสติกก็ประมาณนี้ครับนี่ ผมคิดว่าเป็นสเตนเลสไหมล่ะครับราคาประมาณนี้นะ ผมน่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ขึ้นสนิมหรอกครับ คล้ายๆเลยครับ บางๆใส่ข้าวใส่แกงอะไรไปวัดได้สบายเลยครับ ใครที่ว่าคิดว่าที่ว่า อยากได้งบ ถูกๆราคาประหยัด ก็ลองกันได้ครับ มาดูฝา ฝาของเขาเนี่ยครับดูกัน จะเป็นมีลูกยางมาให้ ลูกยางมาให้แบบนี้ครับ นี่ ลูกยาง แล้วก็เปิดตรงนี้ เป็นที่หิ้วได้นี่ครับเป็นที่หิ้วได้แบบนี้ เป็นที่หิ้วได้แบบนี้ครับนี่ สวยๆเลย เวลากับจะประกอบคืนนะครับเราก็ดูตรงนี้ครับดูท้าย มันจะแบบนี้ปุ๊บเราจะไม่มีตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงกลางแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ล็อก ปุ๊บ มาตรงท้ายเหมือนเดิมเล็งปุ๊บ ล็อก ล็อก ปึ๊บนี่ ให้มันดังแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดฝา อืมนี่ครับ ปึ๊บนี่ สวยๆกันเลย ใครที่ว่า ชอบไปวัดและไม่มีปิ่นโตนะ ก็ลองซื้อตัวนี้ได้ เนื้องาน ร้อยนะครับผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะ ไม่ให้เต็มร้อยครับอันนี้ก็ ราคามันก็ไม่ตึงนะเนี่ยครับมันจะใส่แกงแล้วจะอยู่แบบนี้ นี่ อยู่แบบนี้นี่ครับ <laughs> นี่ครับให้ดูตัวอย่างเลยใส่ข้าวใส่แกงใส่มีอะไรต่อมีอะไรได้เลยครับอืม นี่ครับแล้วแต่พี่จะเลือกซื้อสีนะ แต่ผมก็ได้มาเป็นสีนี้แหละครับออกจากเขียวๆเทาๆนะ กลมมา สวยๆเลย นี่ นี่ ใครที่ว่าหาอยู่ ราคาไม่แพง เอาไปวัด ตัวนี้น่าจะเป็นรูระบายอากาศนะนี่ครับรูระบายอากาศอยู่นี่ เปิดปุ๊บได้เปิดฟึ่งได้ปิดได้นี่ครับ ปุ๊บหิ้วแบบนี้เลยครับนี่หิ้วแบบนี้ ไปวัดไปอะไรต่อมีอะไรสบายมากเลยนี่ครับเบาหวิว เบาหวิวไม่ต้องเล่นไอ้ตัวแพงๆหรอกครับ ไม่ต้องเล่นตัวสามสี่ร้อยตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ให้ดูปิ่นโตราคาถูก แต่คุณภาพก็โอเคอยู่นะสำหรับผมก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับพาแฟนพา แม่ซื้อซื้อแม่ซื้อฝากแฟนฝากแม่ไปวัดได้ โอเคครับประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ